เดี๋ยวดิ แข่งเรามาแข่งกันก่อน เออแน่แน่จริงกล้ารับคำท้าป่ะ
เก้า
เดี๋ยวนะ เด็กอยู่ส่วนเด็กไปเลย เดี๋ยวแม่กับป้าแป้งอยู่ด้วยกัน
ได้
ใครได้เยอะ ทีมไหนได้เยอะกว่ากันชนะ
ได้
ใครเริ่มก่อน
กู
ได้ สลับกันนะ
ไป กันไป
จัดไป
ถอยนะถอยถอยถอย
โอเคอ้าว นับด้วย
สามสองหนึ่ง
สิบหกสิบหก
โอ้
โอ้
สู้เดียวเธอ
แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
แค่นี้ สิบหกใช่ไหมสิบหกใช่ไหม หนึ่งสองสาม
สิบเก้าสิบเก้าโอ้
แม่ได้สิบเก้า
เฉือนอยู่นิดนึง เอาพี่เนย
มาทีม สิบแปดเดี๋ยวต่อให้ต่อให้ จะเจอตัวตึงแม่บ้างแป้ง มา สามสิบแปด รอนับเลย รอนับ มึงนับ นับใหม่อีแป้งนับใหม่แล้วกันไปไม่นับ